นี่จริงๆเอาเอาจริงๆพูดเหมือนเล่นแต่พูดจริงเนาะอาจารย์ค่ะก็คือว่าจริงๆคุณกันจอมพลังควรอยู่ในบัญชีแคนดิเดตขวัญอยากให้แกเป็นนักการเมือง
<sighs> จะให้ดิฉันไปต่อยังไงคะเนี่ย
โทษนะคะมึงต้องการอะไรจากกูจอมขวัญมึงพูดอย่างเงี้ย
ไปต่อยังไงคือการเป็นนายกมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเออมันไม่ต้องมันมันไม่ต้องมีทักษะด้านอื่นอีกเหรอใช่ไหมฮะเออมันจะดีลกับแค่นายกดีลแค่ปัญหากัมพูชาแค่นายกแล้วดีลกับปัญหากัมพูชาอย่างเดียวนะสมมตินะแล้วก็ใช้ใช้วิธีออกกระสือลอยเนี่ยคือเกิดมาท้องพ่อท้องแม่จริงๆเรียนรัฐศาสตร์มาจนหัวผุไม่เคยเห็นประเทศไหนที่ตอบตอบโต้ศัตรูเขาตอบโต้กันด้วย เอฟ สิบหก <laughs> เขาตอบโต้กันด้วยแบบว่าคือก็จะไม่ได้บอกนะว่า เอฟ สิบหก เป็นทางออกที่ถูกต้องอันนี้ต้องขอย้ำอีกทีว่าใช่ไม่ใช่บอกว่าการที่ปวีณบอกว่าไม่ต้องห้ามใช้ห้ามใช้รถเอ่อดูดซ่วมห้ามใช้เอ่อผีเนี่ยนะแล้วต้องหันไปใช้อาวุธที่เป็นอาวุธหนักจริงมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นคือไม่ควรจะใช้อะไรทั้งสิ้นแต่การที่เราลดตัวลงไปถึงขนาดใช้สิ่งที่มันเป็นสิ่งปฏิกูลคืออะไรแบบนี้เราคิดว่ามัน
เข้าใจค่ะ
มันอาจจะโอ้โหมัน แล้วไอ้คำว่าต่ำนี่ไม่ใช่ว่าตัวเองสูงมากอีฉันเกิดมาแบบว่าเออในพระราชวังบางปะอินมันก็ไม่ใช่แต่คืออันนี้มันมันเป็นมันเป็น international norm อ่ะขวัญมันเป็นคำนี้คือมันเป็นหลักปฏิบัติระหว่างประเทศว่ามันมีอะไรที่ยูควรจะทำได้กับอะไรที่ยูมันมันเป็นสิ่งที่มันเออคำนี้มันต้องเป็นคำคำนอกจากเป็น
อ่าเข้าใจเข้าใจ
international norm มันยังเป็นสิ่งที่เป็นการคำที่เรียกว่าเป็น dehumanization คือการยูใช้วิธีแบบนี้ในการไปลดค่าความเป็นมนุษย์ของเขาอ่ะแล้วก็คนก็พูดอีกอ่ะในเขมรมันก็มาลดค่าความเป็นมนุษย์ของเราเช่นเดียวกันก็อีกอะกลับไปเรื่องอีกถ้าเขาลดเราเราต้องลดเขากลับเหรอ
อาจารย์คะช่วงในช่วงวันสองวันนี้พอเห็นอาจารย์ตามข่าวไทยแบบใกล้ชิดมากนะคะบางทีก็นึกว่าเอ๊ะหรืออาจารย์แกอยู่แถวลำลูกกาแล้ววะก็คือ
มันมีช่วงไหนที่ดิฉันไม่ตามข่าวการเมืองไทยอย่างใกล้ชิด
คือเอาจริงตอนนี้ก็คือแบบหรือแกหรือจริงๆแกอยู่สมุทรปราการแล้วเปล่าวะ
อยู่เผลออยู่ใกล้กว่าคนอยู่สมุทรปราการอีกอะไรแบบนี้นะคือเอาเราไม่เผอิญว่าเผอิญว่าจริงๆเราเรามีความหวังกับความความสัมพันธ์ไทยไทยกัมพูชาว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเมื่อมันมีการเปลี่ยนรัฐบาลเพราะก่อนหน้านี้มันก็เหมือนกับมันมีสัญญาณว่าคุณอนุทินเหมือนจะเหมือนกับจะยังพอคุยกับคุณฮุนเซนรู้เรื่องอะไรเงี้ยนี่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเลยเถิดไปขนาดนี้ใช่ไหมฮะเอ่อส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าที่มันเลยเถิดไปขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ารัฐบาลปล่อยให้อินฟลูเนี่ยเข้ามาแทรกแซงต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศกับกับกัมพูชาเอ่อมันมันก็เลยทำให้อันนี้เป็นอันที่ผมหงุดหงิดมาแล้วการที่สองคือพอมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยแล้วมันก็มันก็ไม่ไกลจากตัวผมอีกอยู่ดีที่ผมเออตามเรื่องเกี่ยวกับ
อาจารย์ อืม
ไอ อาร์ และนี่ก็เป็นประเทศที่เออผมก็มีความเออจะพูดไงก็มีความผูกพันพอสมควรนะเพราะเราก็ได้เคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับประเทศเขาหรือเคยไปใช้เวลาในประเทศเขาอะไรแบบนี้
อาจารย์มันมีอีกเรื่องหนึ่งใน สองสาม วันนี้นะคะคือถ้าอย่างเป็นรูปธรรมอาจารย์เห็นแล้วแหละก็คือเรื่องของคุณอังคณานีรภัยจิตจริงๆแล้วมันมีชื่อของคุณสุนัยผาสุขด้วยนะเริ่มเริ่มต้นในมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยเถิดไปถึงเรื่องของการส่วนตัวขวัญขวัญส่วนตัวละกันขวัญคิดว่าการวิพากษ์วิจารณ์คุณอังคณาเป็นเรื่องปกติมากๆไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนในหน้าที่ในความเห็นจุดยืนของเธอใช่ไหมคะแต่ว่าการพูดคาบเกี่ยวไปถึงเรื่องทนายสมชายนีรภัยจิตขวัญว่านี้เกินเส้นมากๆอย่างไม่น่าเชื่อว่าเราจะยอมรับให้มันมันเกิดขึ้นได้โดยที่มีคนยินดีด้วยแล้วทีนี้มันก็มันก็จะมีประเด็นอื่นอีกด้วยค่ะอาจารย์มันก็จะไปถึงเรื่อง
อืม มาก
พวกสิทธิมนุษยชนพวกนักสิทธิ์คือเหมือนกับการตั้งคำถามมันนั่นแหละอาจารย์รู้ทั้งหมดเพราะว่าอาจารย์ติดตามอย่างใกล้ชิด